สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับซีรีส์กดกาชานะฮะ วันนี้ผมก็กลับมาเป็นเซนเซอีกครั้งนะครับวันนี้ Blue Archive ได้มีการแจก roll ทั้งหมด100 roll นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า100 roll นี้จะได้อะไรบ้างนะแต่ว่าผมจะไม่กดเพิ่มจนถึง200 roll นะเพราะว่าเปลืองเพชรนะ <laughs> เพราะว่าตู้มัน ที่มันมีอยู่ตอนนี้ตู้มันไม่ได้มาแทบนะครับมันไม่จำเป็นที่ เราจะต้องเอาเพชรไปเปลืองนะผมว่ามันไม่คุ้มนะ ก็ เดี๋ยวเราจะมากดดูเล่นๆกันนะว่าใน100 roll เนี่ยที่มันแจกฟรีมาเนี่ยเราจะได้อะไรมานะก็ตอนนี้ตู้ที่มีก็คือนี่นะ ซาโอริชุดว่ายน้ำนะก็ ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษนะก็ นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่า100 roll นี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับไปเลย100 roll นะ100 roll ฟรีนะ ป้าบเรียบร้อยฮะสีฟ้าแน่นอนนะอย่างนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวจะได้สีทอง4 อันก็ได้อยู่
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เดี๋ยวนะผมว่าเสียงน่าจะดังไปนิดนึงนะโอ้ลดเสียงหน่อย โอเค อันนี้มันรวมกันปะอ๋อซ้ายขวามันคืออันเดียวนะเปิดทีละอันกับเปิดที10อัน โอเคไป ม่วงไหมม่วงไหมม่วงไหมอ้าวม่วงด้วยฮะจึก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 ดาวไปใส่ดาวไป เอาไป1คะแนนอุ้ยทองออก4 นะ
ミレニアムサイエンススクール所属。
ม่วงออก 1
ミレニアムサイエンススクール。
มาซาโอริ
アリウススクワットの沙織だ。
<laughs> ซาโอริจริงๆกันเถอะคนละล่างว่ะ
先生にはいろいろと
<laughs> เดี๋ยว
世話になった。
ซาโอริเธอลืมชุดว่ายน้ำหรือเปล่า
せめてその分の働きはしよう。よろしく頼む。
<laughs> สงสัยซาโอริผมจะลืมชุดว่ายน้ำไปนะ โอเคอะไปกันต่อเลยนะ ป้าบม่วงไหมเรียบร้อยฮะกดข้ามไปเลยฮะ โอ้ยทอง5อันได้ดีอยู่
会えて嬉しい、先生。
อย่างน้อยก็เรียกว่าเราได้หินม่วงอยู่นะ
ミレニアムの力を先生に見せてあげる。
จำอยู่จำอยู่ ไปฮะ โลที่40ไป ม่วงไหมม่วงไหมครับ ม่วงมาดีเรียบร้อยเอาฟ้าสนิทมาเลยฮะ เฮ้ยโอ้โห
本の中の物語のように、
สีทองออกกันเดียวด้วย
私たちの物語が始まります。
สีทองออกกันเดียวด้วยอ่ะ ไปอะ50โลผ่านไปนะเสาวรีชุดว่ายน้ำเรายังไม่มาเลยนะ ม่วงไหมม่วงไหมม่วงไหมล่ะม่วงไปดีหนึ่งทีนะไป โอ้ไม่เบิ้ลนะออกหนึ่งอะ
夢かと思った。
ออกหนึ่งอะออกหนึ่งออกหนึ่ง
少女を美しくするのは自警団任務の延長ですね。
小さいからってなめない。
ミレニアムサイエンス。
ไปฮะไปลุ้นกันฮะ
夢かと思った。
ค่อยๆไปฮะ
説明や解説が
ไปดิเสาร์นี้ชุดว่ายน้ำมาดิ
ベリタスの部長兼特異現象捜査部の部長、
จะ เฮ้ยแต่ได้ตัวดีนะอันนี้ผมว่าดีกว่าซาโอริชุดว่ายน้ำไปเนี่ย
ミレニアム最高の天才清楚系病弱美少女ハッカーの
ผมว่าอันนี้ดีกว่าซาโอริชุดว่ายน้ำโอเคอันนี้ถือว่าดีอยู่นะก็ถือว่าตอนนี้เราได้มาทั้งหมด2ม่วงแล้วนะ
明星ひまりと申します。よろしくお願いしますね。
50โลเราได้มา2ม่วงแล้วนะไปครับโลที่60นะครับ เรามาดูนะ ซาโอริชุดว่ายน้ำจะมาหรือไม่ฮะวิออกม่วงอีกแล้ว เอาว่า ดูกันดูกันดูกันเบิ้ลมาไม่เบิ้ลนะ
ごきげんよ
ไม่มีเบิ้ลนะ
自警団任務の延長ですね。
う。浦和花子です。小さいからってなめないで。
ご主人様と一緒に
มาดิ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 ซาโอริ ชุดว่ายน้ำอ้าวใช่เลยอย่างงี้ เออ ชุดว่ายน้ำเหมือนกัน
最高の休暇にするんだから
<laughs> แต่มาจากชุดป่ะ
妥協はしないわよ。
ซาโอริไม่มานะ แต่เซริกะชุดว่ายน้ำมานะฮะโอ้โหตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะเพราะว่า
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
อย่างที่บอกนะผมเพิ่งจะกลับมาเล่นนะ ก็เรียกว่าเป็นมือใหม่เลยแหละ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในกลุ่มอีกทีนึงครับว่ามันตัวมันโอเคน่าเล่นไหม สงสัยผมว่า100โลนี้ซาโอริน่าจะไม่ได้แหละตัวหน้าตู้นี้น่าจะไม่ได้แล้ว ออก3 ทองนะฮะ
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
โอ้โห70โลไปแล้วนะตอนนี้ก็
いくらでも協力します。
ไปครับ โลที่80มาไหมม่วงไหมอ่ะม่วงไหมอ่ะโอ้โหฟ้ามาเลย
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ไป โอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่โรที่90นะฮะ มาไหมมาไหม มาไหมโอ้โห ฟ้าอีกแล้ว ฟ้าอีกแล้วครับ
黒見セリカよ。言っとくけど、
ไปข้ามไปเลยฮะ
私が一緒になる以上、真面目にやってよね。
มาไหมม่วงไหม ม่วงไหมมาดิม่วงไหมม่วงไหมโอ้สุดท้ายฟ้าป่ะ โลที่100นะ จบแล้วนะ
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ฮ่าฮ่าฮ่าจบแล้วนะก็ ทั้งหมด100โลนะได้มา3ม่วงนะฮะก็ ไม่รู้ถือว่าดีอยู่มั้งนะ ก็โลฟรีนะฮะก็แต่ผมจะไม่กดเพิ่มอัดปีก100โลนะเพราะว่ามันเปลืองนะฮะ เพราะตู้ไม่ได้น่าสนใจนะก็โอเคฮะ ก็ถือว่าสนุกสนุกนะครับกับ โลฟรี100โลนะที่เกมแจกมาให้นะก็ ถ้าใครดูแล้ว ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะว่ากดแล้วสภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะมาแชร์กันนะก็อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะก็คอมเมนต์กันได้นะว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะกับ100โลฟรีนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ